อะไรอ่ะ
ถ่ายอยู่เพื่อน ครับ
สวัสดี
นี่เรามาดูฝั่งนี้กันบ้างนี่ครับใครครับเนี่ยโอ้โห
ปลายซอย
โอ้ย่างเนื้อย่างเนื้อ
ไม่สุกแน่เลย
นี่ครับโอ้โห
ชะนีชะนีหาหน่อยชะนี
มิสบอย
โอ้ทำไมในกล้องมันขาวกว่าตัวจริงวะ
เราล่ะนะ
โอ้ยวิ่งอ่ะวิ่งเลย โอ้ยน้ำอะไรอ่ะน้ำอะไรกินน้ำอะไรกัน
น้ำนะ
โอ้ตายแล้ว
แหมอยากเข้ากล้องเลย
โอ้หมอบีเป็นไงครับ
บีมชอบแซวอ่ะ
เป็นไงเพื่อน
เป็นไรอ่ะเข้าห้องก็ผิดนะ
ไม่ได้ว่าอะไร
เออ
นี่ครับอาเต้ส่งมาไป มองหน้าตัวเองแล้วส่งไป ไปเลย
เฮียมึงรีบ
ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ
เหนือด้วยสิเหนือ
ส่งไปเรื่อยๆ
มองเห็นไหมเนี่ย
โอ้ยสัตว์อ้าว
ไฟดับไฟดับ
พริกเฮียไม่พริก
ส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆ
ส่งไปเรื่อยๆเว้ยส่งไปเรื่อยๆส่งไปเรื่อยๆอ่ะเปลี่ยนแบบเปลี่ยน
ส่งไปเรื่อยๆแกส่งไปเรื่อยๆ
เปลี่ยนเตาที่สองเหรอเปลี่ยนเตาอยู่
นี่เป็นเตาอ้าวเตา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหมาแล้วครับวันนี้สภาพเพื่อนนะครับ นี่แอมมี่ไปแล้ว โอ้โห นี่ครับวันนี้วันสอบวันสุดท้ายครับพ่อปุ้มเป็นไงครับ
แกดูเด็กอะค่ะเด็กเลวเด็กไม่ดี
นี่ครับโอ้โหคนประสานงานสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่ครับไปดูกันว่าเพื่อนเป็นไงบ้าง โอ้โหดูครับ น้ำแข็ง ไปแล้ว ไปแล้วครับนี่บรรยากาศเพื่อน ได้เพื่อน ไปดูกันครับ
คนช่วยเหรอช่วยเขาด้วยสิ
โอ้โห